ดีเจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะทักทายในวันนี้ด้วยวันอังคารที่ฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างนะคะ อัปเดตของน้ำกันหน่อยดีกว่านะคะเมื่อเช้าออกมาทำงานตั้งแต่ประมาณแปดโมงหน่อยๆนะคะถึงที่ทำงานก็สิบโมงพอดีค่ะ กรุงเทพเมืองสวรรค์นะคะสวรรค์แห่งรถติดนั่นเอง <laughs> แต่ช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะคะก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังได้ข่าวอยู่ว่าหลาย ๆ ที่ก็รถค่อนข้างติดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับชาวกรุงเทพมหานครอย่างเราอีกแล้วนะคะ ที่ต้องมาเจอกับปัญหารถติดเมื่อวันที่ฝนตกในตอนเช้านะคะ คือถ้าตื่นมาแล้วเนี่ยได้ยินเสียงฝนพรำๆเนี่ยโอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ วันนี้เราไปทำงานสายอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับการเดินทางในทุกๆวันนะคะเนี่ยส่งเข้าเพลงเลยกับเพลงการเดินทางของชาติสุชาติค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปฟังเพลงนะคะ ชั่วโมงหน้าทุกคนรอพบกันได้แน่นอน กับคุณนพพรชำนีแล้วก็วงโบวินี่นะคะวงดนตรีน้องใหม่ที่พี่ๆวง พี โอ พี เขาร่วม produce ให้ และเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันในช่วงของ Good Time Interview แน่นอนกับเพลงแรกของเขากระทันหัน ตอนนี้ไปฟังเพลงการเดินทางของคุณชาสุชาติกันก่อนดีกว่าค่ะ